มาดูสี่แยก ตรง หน้าเซเว่น หาดละไมนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นทางลง หาดละไมนะครับ หาดละไม ก็จะเป็นเซเว่น นะครับ ตรงไปฝั่งนี้ก็จะไป Silver Beach Crystal Bay นะครับ Silver Beach Crystal Bay นะครับ ตรงไปได้ สี่แยกตรงนี้ออกไปก็จะเป็นถนนทวีราชเป็นถนน main หลักเลยนะครับ main หลักเลย ตรงไปนี้ก็จะเป็นถนนเลียบชายหาดเลยนะครับถนนเลียบชายหาดก็ไปยาวเลยตรงนี้นะครับ ดูรอบๆนะครับ